สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ สองห้าสี่ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ไลน์ ไอ ดี โดยตรงของทางร้าน แล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้อยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปนะคะ รุ่นนี้ สองห้าสี่ เป็นเสื้อลินินอีกแล้วค่ะคุณแม่ หลายคนโทรมานะคะ ขอโทษขออภัยด้วยรุ่นก่อนๆลายอื่นหมดแล้วนะคะ ลายนี้น้ำส้มทำมาเติมให้ใหม่เป็นลายใหม่ค่ะ มาทั้งหมด ห้า สีนะคะ หลายคนโทรมาหาลินินช่วงนี้เพราะว่าอากาศร้อนมากจริงๆนะคะ แล้วก็ลินินของเราน้ำส้ม confirm ว่าใส่สบายค่ะคุณแม่ค่ะ เป็นลินินเนื้อดีจริง งานสวยจริงนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่ขายมาได้หลายล็อตหลายลายหลายรุ่นขนาดนี้ค่ะคุณแม่ขายดีจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ตัวนี้พูดถึงทรงก่อนเนาะ ทรงก็จะเป็นทรงที่ใส่ได้ง่ายๆค่ะ ก็จะเป็นคอกลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนสั้น มาพร้อมกับแขนสั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ อกเสื้อนะคะ วัดจากจักแร้ซ้ายมาจักแร้ขวานะคะ ได้ สี่สิบหก นิ้วค่ะ ได้ สี่สิบหก นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อนะคะ วัดจากตรงไหล่นะคะ มาจนสุดชายเสื้อได้ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มีการผ่าให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กลัวใส่แล้วตึงสะโพกนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ผ่าด้านข้างให้นะคะ ทรงก็จะเป็นทรงปล่อยๆแบบนี้ใส่สบายๆค่ะ มีกระเป๋าด้านขวามือให้นะคะ ก็กระเป๋าอันนี้ใช้งานได้จริงค่ะ ลึกพอสมควร สามารถใส่ของใส่อะไรไปจ่ายตลาดใช้ได้ในชีวิตประจำวันสะดวกสบายแน่นอนค่ะ มาพูดถึงการตกแต่งลวดลายของรุ่นนี้ค่ะ คุณแม่จะตัวนี้เป็นลายใหม่เป็นลายที่แบบเป็นแนวตั้ง ปกติจะเป็นลายแบบน่ารักน่ารักตรงช่วงไม่ตรงอกก็ตรงนี้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็นลายใหม่จะเป็นลายในลักษณะของเป็นเถาดอกไม้เลื้อยในแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ลายสวยน่ารักมาก ตัวนี้ต้องบอกว่าลายน่ารักมาก แล้วก็ดูแบบ ดูหวานหวานเหมาะกับผู้หญิงผู้หญิงมากค่ะ คุณแม่ก็ดูสบายสบายตานะคะ เหมาะกับใส่ในช่วงที่โอ้โหมันร้อนมากจริงๆนะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วดูสบายตา แล้วเราก็ใส่แล้วก็สบายตัวด้วยค่ะ เอาละค่ะ ไซส์พูดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสีกันบ้างค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีที่น้ำส้มใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันตอนแรกคือจะเรียกว่าขาว แต่ว่าขาวของลินินมันจะไม่ใช่แบบขาวจั๊วะขาวโอโม่อะไรประมาณนั้น เขาจะออกแบบขาวขาวครีมครีมนะคะ ตัวนี้ก็คืออย่างในภาพเลย เป็นลินินเป็นสีลินินธรรมชาติอะ คือเขาจะเป็นแบบเหมือนขาวขาวครีมครีมนะคะ มันจะไม่ได้แบบเป็นขาวเสื้อนักเรียน ไม่ไม่ใช่ขาวขนาดเป็นขาว off-white นะคะ ตัวนี้เป็นขาวครีมแล้วกันนะคะ พูดอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ต่อไปเป็นสีสันที่น้ำส้มเตรียมมาให้ค่ะ สีที่สองค่ะ ก็จะเป็นสี เอ่อเขียวน้ำทะเลนะคะ สีนี้ก็ขายดีค่ะ ใส่แล้วสบายตาค่ะ สีเย็นๆนะคะ สับลวดลายค่ะสำหรับลายนะคะจะเป็นเถาดอกไม้ที่ลายสีเหมือนกันก็คือเป็นก้านเขาจะเป็นเขียวนะคะ แล้วก็ดอกไม้จะเป็นสีชมพูค่ะ มีสีครีมเป็นเกสรด้านในแบบนี้นะคะ สีเขียวน้ำทะเลค่ะ ต่อมาตัวนี้เป็นสีใหม่ค่ะ น่าจะเพิ่งเอามาครั้งแรก ตัวนี้เป็นสีม่วงดอกมะเขือค่ะ ม่วงดอกมะเขือค่ะ คุณแม่คะเสื้อเป็นเสื้อตัวโชว์เนาะคุณแม่ซักรีดนิดนึงนะคะน้ำส้มเอามาใส่ถ่ายเลยนะคะอ่ะอาจจะยับนิดนึงเสื้ออันนี้สีม่วงดอกมะเขือค่ะ ต่อมาก็เป็นสีที่ขายดีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยชอบนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองไพค่ะ สีเหลืองไพมันจะเป็นเหมือนเหลืองอมเขียวนะคะอ้าวน้ำส้มลืมบอกไปนะคะ ด้านหลังมีกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดด้วยนะคะ จริงๆถ้าใครสวมหัวได้เลยก็สวมได้น้ำส้มก็ใส่แบบไม่ได้ไม่ได้แกะกระดุมหลังเหมือนกันสวมเข้ามาได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครติดก็มีกระดุมคอให้นะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ก็แกะกระดุมออกก่อนนะคะอ่ะสีสุดท้ายค่ะ สีที่ห้าก็จะเป็นสีชมพูกะปิค่ะ เป็นชมพูกะปินะคะ สีนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะเปลี่ยนให้ดูทุกสี แต่ว่าเดี๋ยวมาทวนกันก่อนค่ะ สีแรกตัวที่น้ำส้มใส่เปิดคลิป ถ้าชอบสีนี้สั่งสีครีมหรือสีขาวครีมค่ะอ่ะขาวครีมนะคะ ขาวครีมค่ะ ตัวนี้เห็นลายปักหวานมากค่ะสำหรับขาวครีมนะคะ ราคาค่ะเท่าเดิมนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ รหัส สองร้อยห้าสิบสี่ละสีเขียวน้ำทะเลค่ะ ถ้าชอบตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นะคะ สั่งรหัส สองห้าสี่ สีเขียวน้ำทะเลค่ะ มีไซส์เดียวเป็น free size อกเสื้อสีได้วัดจากจากแร้ซ้ายมาจากแร้ขวานะคะ ได้ถึง สี่สิบหก นิ้วค่ะ ส่วนความยาวประมาณ ยี่สิบสาม นิดๆค่ะ ก็ถ้าชอบตัวนี้นะคะ ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทค่ะ สีเขียวน้ำทะเลค่ะ สีเขียวค่ะ พอตัดกับลายดอกก็จะเห็นดอกชัดนะคะอ่ะสวยประมาณนี้ ชอบตัวนี้สั่งสีเขียวนะคะ สำหรับรหัสตัวนี้นะคะ สั่งรหัส สองห้าสี่ ค่ะ สองห้าสี่ แล้วก็ตามด้วยสีนะคะ สีที่น้ำส้มใส่มาให้ดูตอนนี้นะคะ สีนี้ถ้าชอบตัวนี้สั่งสีม่วงค่ะ เป็นม่วงดอกมะเขือนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงดอกมะเขือค่ะ สีม่วงใสๆม่วงหวานๆนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงแต่ดูไม่แรงแต่ดูใสดูหวานนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะทั้งห้าสีเลยน้ำส้มเลือกสีที่เป็นโทนสบายตา เป็นโทนเย็นมานะคะ คุณแม่จะได้เอาไว้ใส่ช่วงหน้าร้อนนะคะ สีมันจะไม่มีโทนร้อนแรงนะคะ เป็นโทนเย็นหมดเลยค่ะ สีแรกก็เป็นสีครีม สีเขียว สีม่วงนะคะ แล้วก็อีกสองสีจะเป็นชมพูกับเป็นสีเหลืองไพนะคะอ่ะค่ะคุณแม่ค่ะถ้าชอบตัวนี้สั่งสีม่วงดอกมะเขือนะคะ ตัดกับลายเถาดอกไม้ได้สวยมากหวานมากนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูปูนชมพูกะปิประมาณนั้นนะคะชมพูจะไม่ได้แบบเป็นชมพูหวานชมพูใสๆนะคะตัวนี้เป็นชมพูเฉดที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น่าจะชอบนะคะก็คือมันจะแบบไม่ได้ดูเด็กมากนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เข้มมากนะคะเป็นชมพูโทนชมพูปูนชมพูกะปิประมาณนั้นนะคะสีสวยสีหวานค่ะ นี่แล้วก็ลายปักนะคะตัวนี้เป็นลายปักที่น้ำส้มชอบมากเลยน่ารักมากค่ะ ถ้าชอบตัวนี้นะคะคุณแม่สั่งรหัสสองห้าสี่ค่ะไซส์นะคะคุณแม่ขาเป็น free size อกเสื้อได้ถึงสี่สิบหกนิ้วนะคะอกจริงต้องไม่เกินสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะคะไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าความยาวตัวนี้จะยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามนิ้วนะคะ อ่าถ้าชอบตัวนี้สั่งสีชมพูค่ะ รหัสสองร้อยห้าสิบสี่สีสุดท้ายค่ะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองไพนะคะอ่ะสีที่น้ำส้มใส่อยู่ค่ะถ้าชอบตัวนี้นะคะสั่งสีเหลืองไพค่ะห้าสีนะคะที่ผ่านมาก็คือมีสีขาวครีมนะคะสีเขียวน้ำทะเลสีชมพูปูนแล้วก็เป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะแล้วก็ตัวนี้สีเหลืองไพทั้งห้าสีจะเป็นโทนเย็นนะคะใส่แล้วสบายตาสบายตัวไม่ดูดความร้อนไม่ร้อนแรงนะคะใส่แบบให้เย็นๆให้สบายในช่วงหน้าร้อนนะคะน้ำส้มทวนไซส์ให้อีกรอบค่ะตัวนี้เป็น free size นะคะมีไซส์เดียวนะคะนั่นก็คืออกเสื้อวัดได้สี่สิบหกนิ้วความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามนิดๆนะคะก็ราคาค่ะโอนชำระจัดส่งฟรีอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านอยู่ด้านบนขวามือนะคะถ้าชอบรุ่นนี้สั่งรหัส สองห้าสี่ค่ะรหัสสองห้าสี่นะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ